สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่ 2 คุณผู้ชมคะวันนี้มีหลายเหตุการณ์ชัยภูมิก่อนเลยเหตุเกิดในไร่อ้อย ชาวบ้านเนี่ยไปรับจ้างตัดอ้อยค่ะแต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่ได้เดินทางกลับมาที่บ้าน
ครับ
คนเดินผ่านไปเห็นฟุบอยู่ตรงบริเวณพื้น ตอนแรกคิดว่าเป็นลมแดดคุณผู้ชมแล้วเนี่ยต้นอ้อยสูงแบบนี้เลย นึกว่าเป็นลมแดดช่วงนี้อากาศร้อน กลายเป็นว่าน่าจะถูกยิงเสียชีวิต คนตายชื่อคุณอิสราพงศ์ค่ะ อายุ 43 ปี นอนเสียชีวิตที่ป่าอ้อยบ้านห้วยหินลับนะคะ อยู่ในตำบลหนองโพนงามอำเภอเกษตรสมบูรณ์ที่จังหวัดชัยภูมิ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพอได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ได้เบาะแสมาบอกว่ามีเสียงปืนดังขึ้นเมื่อคืนนี้ ตอนประมาณสัก3 ทุ่มเศษๆแต่ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน คุณผู้ชมเห็นบอกว่ากระสุนเนี่ยเป็นกระสุนลูกปลาย แล้วเข้าที่รูที่ทั่วร่างอะค่ะ70 กว่านัด
โอ้โห
ทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเรียกตัวพยานที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำวันนี้ได้เจอกับคนหนึ่งคุณนุ้ยมติกาคุยกับคนงานนะคะ ชื่อคุณชนะ เขาบอกว่าตัวของคนตายคุณอิสราพงษ์เพิ่งจะมารับจ้างตัดอ้อยหลังคุณชนะ1 วัน แสดงว่าเพิ่งมาทำงานได้แค่วันเดียวอะแล้วจะไปมีเรื่องมีราวกับใคร คุณชนะบอกปกติแล้วเนี่ยตัวเขาเนี่ยนะมีหน้าที่ขนอ้อยไปขาย ไม่ได้อยู่ในส่วนของการตัดอ้อย แต่เวลาที่คนตายคุณอิสราพงษ์จะมาตัดอ้อยอยู่ที่นี่ เขาจะอยู่กับผัวเมียคู่หนึ่ง คือเวลาตัดอ้อยเนี่ยเขาบอกบางทีมาตอนกลางคืนค่ะ
ครับ
แล้วก็มีคนงานคนอื่นๆเนี่ยมาตัดด้วย ไม่แน่ใจว่าไปมีปากเสียงอะไรกับคนอื่นหรือเปล่า อาจจะเป็นเรื่องค่าแรงไหม แต่ทีนี้คุณชนะก็บอกถ้าค่าแรงมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ ตัดอ้อยนี่ได้มัดละ2 บาทนะคะ ใครตัดได้มากก็ได้เงินมาก ใครได้น้อยทำได้น้อยก็ได้เงินน้อย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันค่ะ
เพิ่นทำงานจากเถ้าแก่อื่นเสร็จแล้วที่นี่เพิ่นบ่มีงานเพิ่นก็เลยมาขอทำเพิ่นก็กินเหล้านะครับเพิ่นก็เป็นกึบเรื่อยนะครับ
ค่ะ
ที่นี่สู้แดดบ่ได้
อืมๆ ค่ะ
ก็แดดฮอดแน่เพิ่นก็ไปหาอาบน้ำลงหอยอย่างซี่นะครับเวลานั้นเพิ่นก็มาตัดตอนกลางคืนบ่ครับบ่มีเลยเรื่องเนี่ยครับแฮงอยากให้มันแล้วนะครับคนงานก็เมื่อยพอแฮงแล้ว
ค่ะ
คือผู้ใดมาตัดได้จังใดก็คือตามสบายเพิ่นเลยนะครับ
อืม
ก็คือบ่ได้แบบอิจฉาอย่างกันเลยบ่มีเลยครับเรื่องนี้ค่าแรงนี่มันเพิ่นจ้างกันเป็นมัดครับบ่ได้จ้างเป็นรายวันนะครับน่าจะมีหนูมั้งครับเพราะว่ายิงหนูยิงอย่างไต้เห็นไต้อย่างไปประมาณนี้ละมั้ง
ค่ะ
อาจจะมีอยู่แหละครับซุ้มที่ว่าหาล่าสัตว์อย่างนี้ตอนกลางคืนนะผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ ล่าสัตว์ล่าอย่างเรา นี่หรือเปล่าจังซี่นะครับเพิ่น
นี่น่าจะเป็นเรื่องล่าสัตว์หรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าถ้ามาตัดเนี่ยใครตัดมากก็ได้มากใครตัดน้อยก็ได้น้อยน่าจะเป็นในส่วนของแล้วมันก็ไม่น่าจะมีค่าแรงอะไรที่มันมาได้มากได้น้อยมันก็ได้เท่ากันมัดละ2 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมฮะวันนี้เจ้าของไร่ฮะคุณสิทธิชัยบอกว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการเรียกตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยเห็นบอกว่าเมื่อวันที่27 กุมภาพันธ์เองเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมอิสรพงษ์คนตาย มาตัดอ้อยเนี่ยเป็นวันแรกมาของานทำตัวเองก็เลยตอบตกลงให้มาทำงานด้วยเนื่องจากตัวเองก็อยากให้ตัดอ้อยเนี่ยเสร็จเร็วๆโรงงานจะปิดหีบอ้อยแล้วคือจะปิดรับอ้อยแล้วอะฮะคุณผู้ชมหลังจากนั้นตอนช่วงเช้าของวันที่ 28 คนตายก็มาขอทำงานอีกรอบหนึ่งเห็นบอกว่าตัดไปถึงช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสามอิสราพงษ์เดินมาบอกว่าตัดอ้อยได้160 มัดก็เลยจ่ายเงินไป320 บาทมันก็ดูปกติดีคุณสิทธิชัยเจ้าของไร่ยังบอกอีกนะฮะคุณผู้ชมบอกว่าแม้ตัวเองจะมีคนงานประจำแต่ก็รับอิสรพงษ์คนตายเนี่ยมาทำงาน ไม่ได้เพราะว่ามีปัญหาขัดแย้งในที่ทำงานแต่อย่างใดเลยไม่มีเลยทุกคนล้วนแล้วแต่ได้ประโยชน์เพราะที่ดินน่ะที่มีการปลูกอ้อยมันเยอะมันหลายร้อยไร่มันก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องนี้ลองฟังเสียงเจ้าของไร่ดูฮะ
คนชื่อเยี่ยมเนี่ย เขามาขอทำงานผมคือวันที่27ก็มาขอพี่ผมขอ รับจ้างตัดอ้อยหน่อยเคยรู้จักกันมาก่อน
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าได้ครับวันแรกก็ไม่มีอะไรครับเขาก็ตัดเสร็จก็ตอนเย็นก็จ่ายตังค์กันปกติครับ
อืม
วันที่2ก็มาปกติผมตัดได้160มัด
อืม
นะครับเดี๋ยวผมขอเงินก่อน
ค่ะ
เพื่อผมจะ ไปซื้อข้าวซื้ออะไรแหละแล้วผมจะเดี๋ยวเย็นๆน่ะ เดี๋ยวผมจะออกมาตัดอีก
ค่ะ
นะครับผมก็จ่ายตังค์เขาไป320 บาทพอตอนเช้ามาเขาก็ไม่มา
ค่ะ
พอมารู้อีกทีก็เสียชีวิต
อืม
ไม่มีครับเพราะว่าทุกคนก็ต่างจะให้มันเสร็จไวๆ มันจะมีล็อกของใครของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยไม่ก้าวก่ายกัน ไม่มีครับคนงาน
คือถ้าไปมีปากเสียงกับคนอื่นจริงๆเพิ่งมาทำงานแค่ไม่กี่วัน ไม่น่าจะไปทะเลาะกับใคร แล้วเอ๊ะถ้าบอกว่าเป็นคนล่าสัตว์มายิงแถวไร่อ้อยเขาไม่ยิงอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ป่าอะไรก็แบบก่อนหน้านี้ที่จะมีพรานมาตาฝาดนะคะคุณผู้ชมวันนี้คนที่ไปเจอศพคุณบุญเรียนค่ะเป็นพี่ชายของคุณสิทธิชัยเขาบอกว่าคนงานโทรศัพท์มาบอกว่าเห็นทางด้านของผู้ตายเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่ ตอนแรกนึกว่าเป็นลมก็เลยเข้าไปดูตรงจุดที่เกิดเหตุคุณผู้ชมคะพอหงายมาปรากฏว่าโอ้โหเลือดทะลักออกมาเพราะโดนยิงทั้งหมด70รูถามว่าสาเหตุเขาทะเลาะกับใครไหมในพื้นที่ที่ไร่อ้อยด้วยกันเนี่ยไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับใคร ในขณะเดียวกันกับเจ้าของไร่อ้อยก็ไม่ได้มีปัญหาอีกเช่นกัน แล้วคนงานในพื้นที่ส่วนน้อยนะที่เขาจะมาตัดอ้อยช่วงกลางคืนคือคนงานส่วนใหญ่เขาจะมาตอนกลางวันเพราะมันสว่างกว่ามันไม่ใช่กรีดยางไงแต่คนตายเนี่ยขอมารับจ้างช่วงกลางคืนเพราะบอกว่าเนี่ยทำงานกลางคืนแล้วกลางวันก็ไปทำอย่างอื่นได้บรรยากาศช่วงกลางคืนเป็นทางขวามือนะคะคือมันก็มืดไปหมดเลยไฟอะไรก็ไม่มีเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่เหมือนกับชาวบ้านน่ะถือปืนออกมาแล้วมาล่าสัตว์หรือเปล่าแล้วพอยิงเข้าไปเพราะเห็นไอ้ตรงไร่อ้อยมันขยุกขยุยนึกว่าเป็นสัตว์ไงก็เลยยิงเข้าไปโดนผู้เสียชีวิตค่ะ
ครับ
เอิ้น คนงานว่ามันไอ้นี่นะมันนอนผิดสังเกต คนนอนปานนี้มันสมควรสิลุกสิตื่นแล้วพ่อก็เลยไปก็ไปเบิ่งมันผิดสังเกตแล้วก็พ่อก็เลยบอกว่าตายพ่อก็เลยโทรหาผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
ให้ผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจให้บ่เห็นใส่เลยเพราะว่าเขานอนข่มหน้าบ่เห็นถูกยิง ถึงนั้นก็จึงตกใจ
ค่ะ
ที่แรกก็เข้าใจกับท่านสารวัตรว่ามันเป็นลมแดดบ่น่าสิมีนะเพราะว่ามันก็เฮ็ดงานผู้เดียวของมันยามมื้อนั้นมันก็ไปผู้เดียวกินผู้เดียวมันยามมื้อเช้าเขากาแก้ตัดหน้านี่ผู้อื่นเขาก็ไปตัดหน้าใหม่คือเก่า
ผู้ใดยิงหรือว่าจั่งใดหรือว่าสงสัยไผบ่
บ่ครับ
มีคนไปส่องสัตว์ไปล่าสัตว์หลายบ่พ่อ
เป็นที่ท่องที่บ้านนอกก็อาจสิมีแต่ว่าพ่อนี่บ่เคยหากินกลางคืนนะสายตาบ่ดีเท่านั้นล่ะ
ค่ะ เป็นตามีอริมีหยังบ่พ่อ
อันนี้พ่อก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่าพ่อก็บ่รู้ว่าเพราะว่ามันคนละบ้าน คนงานเอิ้น
นี่ฮะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ยังเป็นปริศนาอยู่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าจะยิงสัตว์จริงๆเป็นลูกปลายถูกไหมแต่มันจะไปถึง70นัดคือเข้าเป้าเป๊ะหมดเลยฮะคุณผู้ชมเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือมีใครตั้งใจจะยิงหรือเปล่าหรือฆ่าหรือเปล่าวันนี้ฮะคุณผู้ชมบรรยากาศงานศพ ของทางด้านคุณอิสรพงศ์ที่บ้านห้วยหินลับนะฮะคุณผู้ชมที่เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิวันนี้คุณแม่บานเย็นฮะเห็นมีการบอกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้ววันนี้เองเนี่ย คุณแม่พาผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปที่เมรุ และก็พาไปดูด้วยว่าวันนี้มีธูปมีเทียน เพื่อที่จะไปขอสาปแช่ง คนก่อเหตุที่ฆ่าลูกของแม่ขอให้เจ้าหน้าที่เร่งจับกุมตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้โดยเร็ว ฝากเจ้าหน้าที่สภ.บ้านเป้าด้วยเพราะลูกแม่ไม่เคยมีปัญหากับใครไม่เคยมีอาริที่ไหนมาก่อน ลองฟังเสียงคุณแม่ดูฮะ
บ่เราบ่ได้มานอนบ้านที่พักแกนั่นที่เป็นเถียงไร่นอนอยู่ไร่อยู่มีน้ำพร้อมมี มันฟืนมีไฟอันนั้นนะแม่บ่สังเกตว่าดอกแม่เห็นแต่เป็นจุดลูกปืนซื่อๆแล้วก็กลับนี่แหละกลับตัวนี้แหละนี่
สิมีอริบาดหมางกับไผบ่คือเราก็บ่รู้
นั่นละนี่ละแม่ก็ยังบ่ฮู้เลยมันก็บ่เว้าให้แม่ฟังจักเที่ยก็ปกติแม่รู้นิสัยก็มันก็บ่เป็นคนนิสัยแบบนั้นแม่นอยากได้คนที่มือยิงน่ะ อยากได้เขาอยากรู้จักฮอดผู้แม่ก็อยากถามเขาฮอดที่ไหวมันพร้อม
ค่ะ
คันได้เนี่ยน่ะ
ค่ะ
ว่าเขามันยิงด้วยกันน่ะด้วยสาเหตุหยังแม่นบ่เนาะที่ไปกามันพร้อมบ่ละมันใจโพด
อืม อืม
มันเก่งครับแม่ก็ขอภาวนาอยู่ จุดเทียนจุดธูปยามใดแม่ก็บอกว่า บอกเด้อคันบ่นั้นก็เข้าความฝันแน่
มานอนบ้านบ่
เนี่ยคุณผู้ชมคือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยแม่ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยอยู่ที่ต่างจังหวัดพอมาถึงโอ้คุณแม่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรเพราะว่ามันมืดด้วยตอนที่ลูกชายไปอยู่ในป่าอ้อยตำรวจกำลังเร่งแกะรอยเรื่องนี้อยู่นะคะฆาตกรรมปริศนา